สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอถัดไปหลังจากการที่คราวที่แล้วเนี่ยได้แนะนำการใช้งาน fileset นะครับ fileset ที่เราตั้งค่ากันนะครับบนหน้าจอนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ จะมาเรียนรู้ หลังจากเราสร้าง fileset เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำถัดไปก็คือการกำหนดนะครับ การกำหนดค่าระดับ นะของแต่ละ fileset นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมสร้าง fileset หมายเลข 29 เป็น ชั้น 1 นะครับ แล้วก็หมายเลข 25 เป็นชั้น 2 นะครับ เป็นชั้น 2 นะครับ1 floor 2 floor ละกันนะฮะง่ายๆ จากนั้นผมนำทั้ง1นะฮะแล้วก็2เนี่ยออกมาใช้ก็คือเซตอันนึงให้เป็น current อีกอันให้เป็น edit นะครับ แล้วก็ close ไป นะครับ ทีนี้เราจะเปิด fileset ที่มาทำงานอยู่ทั้งหมด 2 fileset นะครับ โดยแต่ละ fileset นะครับ ปัจจุบันนี้ ค่าระดับนะฮะยังเป็น0ค่าระดับ bottom อยู่ที่ 0 0 แล้วก็ top อยู่ที่2เมตร50นะฮะ แต่คราวนี้นะครับเราจะมาทำการเซตไว้ว่านะครับ fileset ที่ชื่อ 1 floor เนี่ย นะจะบังคับให้ค่าระดับของเขาอยู่ที่บวก 20 ที่อยู่ที่ bottom นะ bottom plane แล้วก็ top plane อยู่ที่3เมตร20นะฮะขณะเดียวกันที่ค่าระดับชั้น 2 นะครับ bottom plane ของเขาอยู่ที่3เมตร20นะครับแล้วก็ top plane ของเขาอยู่ที่6เมตร40นะจากรูปบนหน้าจอนี้คือค่า section นั่นเองนะฮะแล้วทำไมเราถึงต้องมานั่งเซต ค่า default plane นะครับก็คือ มันคล้ายๆกับการแยกค่าระดับนะครับ เวลาเราเขียนชิ้นงานอะไรก็แล้วแต่เราสามารถอ้างอิงค่าระดับตรงนี้ นะครับ แล้วชิ้นงานก็จะอยู่ตามค่าระดับที่เราอ้างอิงได้ นะฮะแล้ววิธีการเซตทำยังไงนะครับ ให้เรา <coughs> ไปที่โมดูล Architecture นะครับโมดูล Architecture แท็บแรกนะฮะแท็บ General Roof ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกคำสั่งแรกเลยครับ list default planes นะครับ พอเรากดคำสั่ง list default plane นะครับ ถ้าเราเปิด fileset อะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะฮะ มันก็จะโชว์นะครับ fileset นั้นๆ ในนี้ทั้งหมด หากเราเปิด 10 fileset มันก็จะโชว์ทั้ง 10 fileset เลย นะทีนี้สิ่งที่เราสนใจคืออะไรครับ เราจะต้องตั้งค่า 2 ค่านี้ครับ นะฮะ bottom นะครับ แล้วก็ top นะฮะ bottom แล้วก็ top ก็คือค่าที่อยู่บนหน้าจอนี้นั่นเอง นะฮะยังไงดูนะครับ ตอนนี้ชั้น1นะครับเราตั้งค่าเขาไว้ที่ชั้น1นะฮะ bottom เนี่ย bottom plane เนี่ยอยู่ที่ค่าระดับบวก 20 นะครับบวก 20 ก็คือ 0.2 นะครับ top เนี่ยอยู่ที่ 3.2 โอเคไหมครับ ก็คือ 1 เนี่ย bottom plane เนี่ยเขาอยู่ที่ 0.2 top เขาอยู่ที่ 3.2 ขณะเดียวกันชั้น 2 ครับ bottom ของเขาอยู่ที่ 6.2 นะฮะแล้วก็ top ของเขาอยู่ที่ 6.4 นะครับ 6.4 นะพอเราตั้งค่าทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด close ไปเลย นะพอเรากด close ไปแล้วชิ้นงานนะครับ ชิ้นงาน นะครับที่เราเขียนเนี่ย นะฮะต่อไปเราก็จะทำการอ้างอิงตามค่า default plane ที่เราตั้งค่า นะครับถ้าที่เราตั้งค่าไว้ใน default plane ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำในคลิปถัดไปนะแต่คลิปนี้นะฮะจะเป็นการอธิบายนะครับ การตั้งค่า default plane นะครับเพื่อเตรียมไว้นะครับสำหรับการเขียนชิ้นงานประเภทพวกเสาคานพื้นต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ นะก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ